สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวลัคนาราศีเมถุน ผู้ที่ผูกดวงแล้วเวลาเกิด ตรงกับลัคนาเมถุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะวันตกหรือโหราศาสตร์ไทยก็ตามค่ะ ฟังได้ทั้งสองแบบนะคะ ถ้าใครที่ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ก็ขอให้ฟังในแบบที่เล่าเรื่องจากไพ่ก็แล้วกันค่ะ แต่ถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องความรัก ฟังแล้วโดนใจนะคะ ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย เพราะว่า ตรงนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ เป็นดวงของ โดยรวมค่ะ โดยรวมของชาวเมถุนนะคะ เอาละค่ะ เรามาฟังกันเลยค่ะว่าช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้ชาวเมถุน คุณเป็นยังไงกันบ้าง อดีตที่ผ่านมา คุณดูแลใครสักคนหนึ่ง ดูแลกันแบบเพื่อน ดูแลกันไปเรื่อยๆ มันเป็นความรู้สึกที่เติมเต็มให้กัน มันไม่ได้จะดูแลกันแบบว่าจะรักกันมากถึง กับเป็นคู่รักนะคะ แต่เป็นการดูแลแบบเพื่อนที่ดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะ เพราะว่า คุณนั้นจะได้ไม่ต้อง เขาเรียกว่าไม่ต้องได้เกรงใจ ไม่ต้องได้ คือคุณอยากทำอะไรก็ได้ คุณแสดงออกมาจากใจว่าเป็นเพื่อนที่ห่วงใยกันนะคะ คุณจะรู้สึกว่าเป็น The Fool เป็นอิสระค่ะ เพราะว่าความรักมันไม่ได้เป็นขีดจำกัดของความหึงหวง ตัวคุณเองยังรักอิสระอยู่ ยังไม่พร้อมที่จะลงเอยกับใคร ยังไม่คิดที่จะจริงจังกับใครมากนักนะคะ คุณเมถุน อิสระที่คุณมีคุณรู้สึกว่า มันทำให้คุณไม่อึดอัด แต่ในใจของคุณกับเขาก็ต่างเป็นสถานีที่รอรักกันมา ไม่ว่าเรื่องราวต่างๆ มันมีอุปสรรคมากมายแค่ไหนนะคะ ตัวคุณก็ยังมีรักรอเขาอยู่ตรงนี้ เขาพร้อมหรือคุณก็พร้อมเสมอ ถ้าเขาจะเข้ามาหาคุณนะคะ คุณก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไร ถึงแม้ว่าอุปสรรคเหล่านั้นนะคะ มันจะทำให้คุณนะรู้สึกว่า มันเป็นปัญหาคิดมากก็ตามนะคะ เก้าดาบ เก้าดาบก็จะหมายถึงบางครั้งตัวคุณเองก็อาจจะยังส่องเขาอยู่ อาจจะยังเป็นห่วงเป็นใยเขาอยู่ ยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยมั่นคงมั่นใจกับ รักนี้มากเท่าไหร่ ดังนั้นคุณก็เลยรู้สึกว่าการที่ดูเขาอยู่ห่างๆ มองเขาอยู่ห่างๆ มันก็จะดีกว่าค่ะ เพราะว่าบางที ความเจ็บปวดที่คุณเคยได้รับในอดีต มันจะเป็นบทเรียนสอนให้คุณเติบโตก้าว เขาเรียกว่า ก้าวข้ามความรู้สึก เดิมๆไปอะค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสิ่งที่คุณกับเขาได้มาเจอกันก็คือ The World ตัวคุณเองกับเขาอาจจะมีความสัมพันธ์กันในแบบความผูกพันกันในแบบ ครอบครัวก็ได้นะคะบางคนอาจจะมีครอบครัวกันแล้ว แล้วก็แยกย้ายเลิกลากันไปอะค่ะ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่คุณ จะ รู้สึกกับเขาก็คือมันต้องวนกลับมาเจอกัน บางทีตัวคุณเองกับเขาอาจจะมีธุรกิจร่วมกัน มีผลประโยชน์ร่วมกันก็ได้ ที่ทำให้ยังต้องกลับมาเจอกันอีกอะค่ะ ปัจจุบันนะคะ คุณรู้สึก โดดเดี่ยว เหงา หรืออยากจะเป็นเขาเรียกว่าสันโดษอะค่ะ คุณเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ เขาเปิดลิ้นชักออกมา แล้วในลิ้นชักไม่มีอะไรเลย มีแต่รูปของผู้หญิงคนหนึ่ง ตั้งอยู่บนโต๊ะ มันเป็นความเหงา ความโดดเดี่ยว อยากจะสันโดษ หรือว่า มันเป็นอะไรที่คุณคิดว่าอยู่คนเดียวสักพักไปก่อนนะคะ ได้ไพ่ The Hermit ขึ้นมา ไพ่อันเนี้ยบางคนก็บอกว่าโอ้ทำไมดูเหมือนว่าจะทำยังไงเนี่ย ได้ไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้มันไม่ได้เป็นความเลวร้าย แต่มันเป็นไพ่แห่ง การอยากจะอยู่เงียบๆ อยากจะอยู่แบบสงบๆ ยังไม่อยากจะคิดอะไรให้มันวุ่นวายมากมายเกินไปนักนะคะ มันเหมือนกับการปิดใจอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งนะคะ มันก็เป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ บางครั้งความรู้สึกของคุณน่ะ ยังรู้สึกว่ามันยังมีอะไรบางอย่างที่ ไม่ชัดเจน มันเหมือนกับตัวคุณเห็นว่าสิ่งที่คุณกำลังทำตรงเนี้ย มันยังมีอะไรซ่อนเร้นจากความรู้สึกของคุณอยู่ มันยังไม่เต็มที่กับความรู้สึกกับการที่คุณคบใครสักคนอยู่นี้ มันเหมือนกับ เข้ามาเติมเต็มของคุณแต่มันยังไม่หมดอะค่ะ คุณเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ เขาเข้ามาหาผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ใส่หน้ากาก เขายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับผู้ชายคนนี้อย่างเต็มที่ ถึงแม้ว่าผู้ชายนี้จะอ่อนโยนต่อเขามากก็ตาม ส่วนด้านหลังเนี้ยนะคะ ชายคนนี้มีใครคนนึงเขาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้ หยิบถ้วย ยื่นถ้วยใบนี้ให้ แต่ชายคนนี้เขาไม่มองค่ะ มีมือใบมือนึง หยิบยื่นถ้วยใบนี้ให้เขา เขาก็ไม่มอง เขามองแต่ถ้วยที่อยู่ข้างหน้า เขามองแต่ถ้วยที่ มันได้ มีขึ้นมาต่อหน้าเขาเท่านั้นเองค่ะ 5 ดาบ 5 ไม้เท้านะคะ บางครั้งตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่า เรื่องของคุณกับเขาอะมันวุ่นวายจากคนรอบข้างเหลือเกิน คุณเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ เขาถือดอกไม้มาแล้วซ่อนไว้ข้างหลัง จะเอามาให้ผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ว่ามัน มีคนมากมายหลายคนเหลือเกินที่อยู่ล้อมรอบเธอ อาจจะเป็นเพราะว่า ความรู้สึกเนี้ย คุณยังคิดว่ามันยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครต่อใครได้รับรู้มากสักเท่าไหร่ว่าคุณกับเขาอะ จะคบกันยังไง จะคิดกันยังไงอยู่ หรือตัวคุณเองยังไม่พร้อมที่จะ เปิดเผยให้เขา มาอยู่ในความรู้สึกของคุณ อาจจะยังไม่เปิดเผยให้ครอบครัวคุณรู้ก็ได้ว่าคุณกำลังคบกับเขาอยู่ก็ได้นะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีเรื่องวุ่นวายหลายหลายอย่างที่คุณจะต้องเคลียร์ คุณอาจจะกลัวก็ได้ค่ะ คุณอาจจะกลัวว่าเวลาเปิดเผยไปแล้วว่าคุณคบกับเขาแล้ว มันจะทำให้คุณน่ะ รู้สึกว่าเป็นวิตกเป็นกังวลก็ได้นะคะ มันคลุมเครือค่ะ The Moon มันเป็นความไม่ชัดเจน ถึงแม้ว่าตัวคุณเองอยากจะมีใครสักคนอยู่เคียงข้างคุณนะคะ แต่มันยังมองเห็นภาพไม่ชัดเจน เพราะว่า มันรู้สึกว่า มันยังต้องศึกษาดูใจกันไปอีกสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งอะค่ะ คุณเห็นรูปชายหญิงคนนี้เขากอดกันไหมคะ ผู้หญิงคนนี้เขาอยากจะมีใครสักคนมาอยู่เคียงข้างเขา แล้วก็ได้รับความรักความซื่อสัตย์ แล้วเขาก็อุ้มสุนัขอยู่ สุนัขที่เขาอุ้มอยู่เนี่ย มันแสดงถึงความซื่อสัตย์ที่เขาต้องการนะคะ ได้ไหมคะ The Moon มันเป็นความรู้สึกดีๆ แต่ว่ามันยังไม่ชัดเจนนะคะ บางครั้ง The Devil การที่คุณเข้ามาอยู่ในชีวิตเขา หรือตัวเขาเข้ามาในชีวิตของคุณ มันอาจจะเป็นการลุ่มหลงมัวเมา หรือว่ามันมีผลประโยชน์อะไรบางอย่าง หรือว่าตัวคุณเองอาจจะโดนกักขัง ตัวเองอะค่ะ มันรู้สึกว่ามันคลุมเครือ มันไม่ชัดเจน มันยังมีอะไรที่ ผูกพันกับเขาอยู่ นะคะ อาจจะเป็นเพราะผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่คุณสองคนจะต้องได้มา พบเจอกัน แล้วก็จะได้ ทำให้คุณน่ะรู้สึกว่ามันยังไม่ชัดเจน คุณเห็นไพ่ใบนี้ไหมคะ ผู้หญิงคนนี้เขาสวยค่ะ เขาโดดเด่นอยู่บนเวที ใส่หน้ากาก ใส่ชุดสีแดงสวยถูก แต่ว่าถูกล่ามโซ่เอาไว้ โซ่นี้ มันอาจจะเป็นการผูกมัดซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีผลประโยชน์ที่จะต้อง พึ่งพาอาศัยเขา หรือตัวเขาเห็นประโยชน์ที่คุณ ที่มีต่อคุณนะคะ มันเป็นความลุ่มหลง ความ มัวเมา หรืออาจจะเป็นความรู้สึกที่ มันมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนเร้นอยู่กับความรู้สึกนี้ มันยังไม่ชัดเจนนะคะ The Star ตัวคุณเองก็อยากจะ จับมือใครสักคน เดินหน้าต่อไป ให้มัน เหมือนกับอยากจะมีคู่เหมือนคนอื่นๆ มันก็เป็นมีแสงสว่างอยู่ตรงนั้นค่ะ แต่เป็นแสงสว่างของดวงดาวเล็กๆ คุณก็อยากจะ balance อารมณ์ตัวเอง คุณก็จะได้เห็น สิ่งที่คุณต้องการอยากจะเห็น คุณอยากจะมีความรู้สึกที่ดีๆกับใครสักคน บางครั้งมันก็จะต้องแบ่งรับแบ่งสู้อะค่ะ คุณเห็นชายคนนี้ไหมคะ มีผู้หญิงคนนึงโดดเข้ามานั่งตัก แต่เขาไม่ได้ยินดีเลย คุณอาจจะได้รับภาระอะไรบางอย่างก็ได้ คุณอาจจะมีภาระอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องดูแล ต้องได้รับภาระตรงนั้น มันเป็นภาระที่คุณก็รู้สึกว่า มันก็ต้องจำยอมที่จะทำอะค่ะ เพราะว่าไม่สามารถที่จะให้ใครมารับผิดชอบภาระนี้ได้ อาจจะเป็นตัวคุณนะคะที่ดูแลเขา หรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวคุณนะคะที่ ยังรู้สึกว่าสิ่งที่คุณมีอ่ะมันยังไม่ใช่ มันยังไม่ตรง มันยังไม่เติมเต็มความรู้สึกของคุณสักเท่าไหร่ ถึงแม้คุณจะมีเขาอยู่เคียงข้าง นะคะ มันเหมือนมีภาระอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณจะต้อง ตัดสินใจ เป็นภาระที่หนักอึ้งที่คุณไม่สามารถจะพูดหรือว่าจะอธิบายให้ใครได้ฟังได้ ดังนั้นคุณมักจะเริ่มต้นใหม่ คุณได้เริ่มต้นใหม่ กับใครสักคนเป็นความรู้สึกที่ดีๆ เหมือนความรักแบบเด็กๆอะค่ะ เป็นความรักที่ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันใหม่ คุณอาจจะคบกับคนคนนี้มานานแล้ว แต่ว่ามันต้องเรียนรู้กันใหม่ อาจจะเป็นคนเก่าที่คุณเคยเลิกลากันไปแล้วกลับมาคุยกันใหม่ หรือเป็นคนใหม่ไปเลยที่คุณต้องมาศึกษาดูใจกัน ใหม่ไปเลยที่คนไม่เคยรู้จักกันมาจริงๆ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ค่ะ 2เหรียญ แล้วก็มันก็กำลัง balance อารมณ์ตัวเอง คุณกำลัง balance อารมณ์ตัวเองให้ ใช้ชีวิต ที่เหมือนกับ balance อารมณ์ตัวเองให้มาใช้ชีวิตคู่อย่างระมัดระวัง เพราะว่าคุณไม่อยากให้มันเกิดผิดพลาดเหมือนในอดีตที่คุณเคยเจ็บปวดมาที่มันเคย ผิดพลาดอะไรกันมา มันก็จะทำให้คุณ ได้กลับมาเจอกันวนมาเจอกันอีก นะคะ มันเป็นความรัก ความเติมเต็มให้กัน คุณอาจจะนึกถึงอดีตที่คุณเคยทำผิดพลาดมา คุณก็อยากจะแก้ไขกับปัจจุบันให้มันดีขึ้น แก้ไขความรู้สึกต่างๆ ที่มันเคยเป็นอดีตที่มันเคยล้มเหลวมา คุณจะกลับมาแก้ไขกับการใช้ชีวิตกับคนคนนี้ใหม่นะคะ มันเหนื่อยค่ะ อยากจะพักผ่อน อยากจะนอนหลับแล้วมีใครสักคนอยู่เคียงข้าง 10 ดาบ มันเคยเจ็บปวดมา มันเคยโดนแทงข้างหลังมา มันเหนื่อย เหนื่อยมากๆ เหมือนจะไปต่อไม่ได้ ดังนั้นการมีรักในครั้งนี้ทำให้คุณระมัดระวังตัวเป็นอย่างมากเลยค่ะ คือคุณจะเซฟหัวใจของคุณไม่ให้ใจคนอื่น หรือไม่ให้ใจใครไปเต็มร้อยเหมือนที่คุณเคยให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายของชาวเมถุนกันค่ะว่า ทำไมคุณถึง จะก้าวเดินต่อไปด้วยความมั่นใจได้สักทีนะคะ ไพ่ขยายของคุณ2ใบค่ะ ไพ่ออกมาบอกว่า บางครั้งคุณก็ต้องเดินหน้าต่อไปกับความรู้สึกนี้ เพราะว่ามันเหมือนกับ ตัวคุณน่ะ จะต้องการอาจจะเป็นคนที่ชอบดูแล take care คู่ของคุณมากๆก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ คุณเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ เขาเสิร์ฟแก้วใบนี้ เสิร์ฟถ้วยใบนี้ ถึงแม้ว่าถ้วยใบนี้มันมี2ใบ มันเคยล้มไปแล้ว แล้วก็ยังเหลือแก้วอีกใบ มันก็ทำให้เขาจะต้องระมัดระวัง แล้วก็เสิร์ฟแก้วใบนี้อย่างระมัดระวังด้วยเช่นกัน ตัวคุณอาจจะเคยดูแลใครสักคนมาเป็นอย่างดี แล้วมันเคยผิดหวังเคยล้มเหลวมา ดังนั้นการมีรักครั้งนี้ของคุณ คุณก็เลยระมัดระวังตัว แล้วก็ ทำเขาว่าเรียกว่าปรับปรุงตัวเองให้ดี ทำให้มันดีกว่าเดิมที่คุณเคยทำมาในอดีตนะคะ มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก แล้วก็คุณเป็นคนเก่งค่ะ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนที่ฉลาด แล้วก็เป็นคนที่ รู้ค่ะว่าควรจะเข้าหาเขาแบบไหนนะคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นแบบ ผู้หญิงที่เก่งมาก มีความลึกลับซับซ้อนในตัวเอง บางครั้งอาจจะคนเขาเรียกว่าอะไรอะคู่ของคุณนะคะ อาจจะมองคุณว่าคุณเป็นคนเข้าใจยากเหลือเกิน คุณเป็นคนที่ลึกลับซับซ้อนเหลือเกิน บางครั้งเขาก็ยังแปลกใจในสิ่งที่คุณแสดงออกมา เขาก็ยังงงๆว่า เอ๊ะ คุณแสดงออกมาแบบเนี้ย คุณต้องการอะไร เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปของคุณกันนะคะ ไพ่สรุปออกมาบอกว่า ไม่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาจะเป็นอย่างไร คุณก็จะนึกถึงอดีต ที่เคย คือคุณก็จะนึกถึงอดีต ที่เคยผิดหวังมา ที่เคยมีกันและกันมา คุณจะ ทำสิ่งที่คุณมีอยู่ให้ดีที่สุดอะค่ะ ถึงแม้ว่าเรื่องราวต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นกับคุณนั้นจะเป็นอย่างไร แต่ตัวคุณเองได้ย้อนกลับไปแล้วว่าอะไรบ้างที่มันผิดพลาดมา ถ้ามีรักครั้งใหม่ คุณก็ยังเป็น คนที่ เขา สามารถกลับเข้ามาในชีวิตคุณได้ตลอดเวลานะคะ เหนื่อยหนัก บางทีคุณก็เคยหันหลังให้ใครไป มันอาจจะจบไปแล้วค่ะ เรื่องคนเก่า แต่ตอนนี้คุณมาเริ่มใหม่ เริ่มใหม่กับคนใหม่ที่เป็นแบบใหม่ คุณก็ยังรู้สึกว่าภาระที่คุณมีอยู่นะตอนนี้ มันก็ยังเป็นภาระที่คุณจะต้องรับผิดชอบอยู่นะคะ บางคนน่ะเคยแยกทางกันกับคู่รักมาอาจจะมีหนี้สินติดพันมาที่ยังเคลียร์กันไม่จบ หรือว่าตัวคุณเองอาจจะรับภาระหนี้สินหลายๆอย่าง จากคนรักเดิมของคุณก็ได้นะคะ ดังนั้นการที่คุณจะเริ่มต้นใหม่กับใครเนี่ยทำให้คุณคิดหนักคิดว่ามันจะไปไหวไหม เพราะว่าบางทีเรายังเคลียร์เรื่องพวกนี้ของเราเองอะยังยากลำบากเลย แล้วจะ คบกับใคร สักคนหนึ่งเพื่อที่จะให้เขา ไม่มีภาระ แบบนั้นกับเราอยาก เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายของคู่รักของเมถุนนะคะว่าเขาคิดยังไงกับคุณ The Temperance, Ace of Swords, The World, The Tower, The Fool, Ace of Wands, Page of Swords, Ace of Pentacles, King of Swords, Nine of Cups, Seven of Cups, Seven of Pentacles, The Lover, The Emperor, Queen of Swords อดีตที่ผ่านมาตัวเขาเป็น The Temperance เป็นผู้หญิงที่เก่งค่ะ ยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง เห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้เขายืนกระต่ายขาเดียวอยู่ เขาก็ยังเป็นคนที่หนักแน่นในความรู้สึกของตัวเองนะคะ เขาตัดสินใจอะไรแล้วมันเหมือนเด็ดขาดเหลือเกิน คำพูดของเขานี่มันเหมือนเด็ดขาดเหลือเกิน คุณเห็นเด็กคนนี้ไหมคะ เขาชูดาบขึ้นไปข้างบน เขาตัดสินใจอะไรบางอย่าง แล้วก็มันก็เด็ดขาดไปแล้วด้วย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น The World The World ก็คือการได้เริ่มต้นใหม่ การได้กลับมา ทำอะไรใหม่ๆที่ รู้สึกดีๆค่ะ ตัวของเขานะคะ การเข้ามาเจอคุณนะถึงแม้ว่าเรื่องราวของคุณกับเขาบางครั้งมันเคยทะเลาะเบาะแว้งกันมา หรือเขาไปจบเรื่องราวอะไรกับใครมาแล้วก็ตาม เขาอาจจะเคยมีครอบครัวมาแล้วก็ตามนะคะ เขาได้จบเรื่องราวของเขาไปแล้ว แล้วมันก็เป็น The Fool เขาก็คิดเหมือนคุณเลยค่ะ เขามีอิสระในตัวเองมาก มันรู้สึกสบาย มันรู้สึกว่าเรื่องราวที่เขาเคยเผชิญมา มันจะหนักหนาสาหัสมากแค่ไหนนะ ตอนนี้มันเหมือนเป็นอิสระ เขาคบกับคุณแบบอิสระ ไม่ได้ยึดติด ไม่ได้ยึดว่าตัวคุณจะต้องเป็นของเขานะคะ Ace of Wands มันทำให้เขาอะบางทีตัวเขาอาจจะมีงานเยอะ มีภาระที่ทำ อาจจะเป็นคนเก่งค่ะ ทำงานเยอะ เป็นหัวหน้างาน หัวหน้าคนก็ได้ ทำให้เขาเครียด เขาคิดมาก ทำให้เขารู้สึกว่า บางครั้งความรู้สึกของเขาอะรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยกับเรื่องราวอะไรเยอะแยะมากมาย แต่เขาก็พยายามที่จะเคลียร์มัน พยายามที่จะทำให้มันสำเร็จนะคะ การที่เขาได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ Page of Wands เขาก็จะต้องต่อสู้กับสิ่งที่เขาจะต้องทำ เขาจะเผชิญหน้ากับมันอย่างไม่กลัวเลยค่ะ การที่เขาเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ เขาก็ไม่ได้กลัวนะคะ ไม่ได้กลัวปัญหาอะไรเลย เขาสามารถที่จะเริ่มต้น กับความรู้สึกใหม่ๆของเขาได้เสมอ มันทำให้รู้สึกว่าการเริ่มต้นครั้งนี้ มันดีค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ทำให้เขารู้สึกแย่ แต่มันก็ทำให้เขารู้สึกว่ามันเป็นการผจญภัยในการที่จะ เดินต่อไปข้างหน้านะคะ คุณเห็นเด็กคนนี้ไหมคะ เขาถือไม้กวาดแล้วก็มีหนึ่งเหรียญชูขึ้นมา เขาพร้อมที่จะ เดิน ก้าวไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เขา ต้องเผชิญค่ะ มันมีอุปสรรคมากมายนะคะ King of Swords เขาก็ต้องต่อสู้มัน บางทีอาจจะเป็นไปได้ว่าตัวเขาเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบเรื่องราวอะไร มากมาย เคยเจ็บปวดมาแล้วกับใครหลายๆคน ตัวคุณกับเขาแบบว่าบางครั้งต้องไปอาจจะเป็นการพูดคุยด้วยกัน ตัวเขาอะค่ะอาจจะเป็นคนที่พูดจาร้ายๆใส่คุณด้วยก็ได้ อาจจะมีอีโก้สูงก็ได้นะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่า เขาอะ จะต้องหนักแน่น จะต้องเป็นคนที่ สร้างความรู้สึก ให้คุณได้เห็น มันเหมือนกับ มันจะมีอะไรตัวคุณนะคะ ทำให้เขารู้สึกว่าตัวคุณได้มาเติมเต็มชีวิตของเขา แต่ว่าบางทีมันยังไม่เติมเต็มได้ดีที่สุดนะคะ 9ถ้วย ตัวคุณมาเติมเต็มความรู้สึกของเขามาเติมอะไรบางอย่างให้เขารู้สึกว่า มันขาดอะไรไปบางอย่าง แต่เมื่อมีคุณเข้ามามันเหมือนเข้ามาเติมเต็มชีวิตของเขาให้เขารู้สึกดีขึ้น ดีขึ้นเป็นอย่างมาก คุณเห็นเด็กคนนี้ไหมคะ เขาหันหลังให้กับถ้วยแล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์ข้างหน้า ตรงนี้แหละค่ะ ที่ตัวเขารู้สึกได้เวลาที่มีคุณอยู่นะคะณตอนนี้มันอาจจะเลือกไม่ได้ มันรู้สึกว่ามันเติมเต็มจริงๆ แต่ก็คุณก็เห็นไหมคะว่าผู้หญิงคนนี้มีถ้วยให้เลือกมากมายเลย ไม่รู้จะเลือกถ้วยไหน บางครั้งการที่เลือกไม่ได้เขาก็ยังไม่ได้เลือกค่ะ แต่เขาก็ยังอยู่กับมัน ยังอยู่กับความรู้สึกที่ คุณมอบให้อยู่นะคะ มันรู้สึกอยู่แล้ว มันรู้สึกดีๆต่อกันอยู่แล้ว บางครั้งตัวเขาอาจจะทำงานหนัก ทำงาน เยอะก็ได้ค่ะ เขาเหมือนกับว่าบางทีสิ่งที่เขามีอยู่มันรู้สึกดี เขาเลยไม่ได้สนใจว่ารอบข้างจะมีอะไรอยู่ข้างกายเขาบ้างนะคะ เขาก็รู้สึกดีแบบนี้ค่ะ ที่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา ไม่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงคะคุณกับเขาก็ได้ The Lover มันเป็นความรักดีๆที่มอบให้กัน มันเป็นความรู้สึกดีๆที่มอบให้กัน มันคิดว่าอยู่ กันสองคน มีใครสักคนอยู่ก็ยังดีกว่าที่ไม่มีใครเลย นะคะ ตัวเขาว่าเป็นคนหนักแน่นในความคิด เป็นคนที่อาจจะมีอีโก้สูงก็ตาม แต่เขาก็เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองด้วยค่ะ Queen of Wands เป็นผู้หญิงผู้ชายที่มีอีโก้สูงเก่งแล้วก็มั่นใจในตัวเอง ทำได้ทุกเรื่อง สามารถควบคุมสถานการณ์ เขารู้ค่ะว่าเขาจะเข้าหาคุณได้ยังไง เขารู้ค่ะ เขารู้จุดอ่อนของคุณด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ มีความรู้สึกที่ ดีค่ะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุนคะ ไม่ว่าเรื่องราวความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ใครก็ตามที่เคยโดนเทมา ใครก็ตามที่เคยโดนทิ้งมา คุณให้คิดใหม่ค่ะว่าสิ่งที่เขาทำมันเป็นการสอนคุณ ทำให้คุณได้เรียนรู้ชีวิตนะคะ การที่ใครสักคนจากเราไป อาจจะเป็นเพราะโชคชะตาทำให้เราสองคน ได้จากกัน แล้วทำให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ บางครั้งคุณอาจจะขอบคุณโชคชะตาที่หมุนคนที่ไม่ใช่ออกไป แล้วก็หมุนคนที่ใช่กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีก คุณได้ประสบการณ์ในการใช้ชีวิตคู่ได้เรียนรู้เรื่องความรัก ยังไงแล้วหากมีรักครั้งต่อไปขอให้คุณระมัดระวัง แล้วก็ใช้อดีต ที่ผ่านมา ให้เป็นประสบการณ์ชีวิตนะคะ อย่ามัวเศร้า อย่ามัวซึมกับรักเก่าๆที่มันไม่สามารถกลับคืนมาได้ ขอให้คุณเริ่มต้นใหม่ หากคุณยังไม่มีใครให้คุณเริ่มต้นใหม่ คุณควรจะเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวเองก่อนค่ะ ถ้ามีความรักให้กับตัวเองมากพอแล้วคุณเห็นค่าตัวเอง คุณจะรู้ค่ะว่า ตัวคุณมีความสุขมากแค่ไหน เอาละค่ะ ยังไงแล้วขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุน โชคดีในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ สวัสดีค่ะ